สวัสดีค่ะ มีคนถามเพิ่งเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับผิวขาวสว่างกระจ่างใสนั่นเอง และในวันนี้นะคะพึ่งก็ได้ช้อปปิ้งออนไลน์มาแล้ว แล้วเขาก็ส่งของมาแล้ว วันนี้พึ่งเลยอยากที่จะมาบอกต่อนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่บอกได้เลยว่าเซตนี้เนี่ยใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วดีมากๆ วันนี้พึ่งอยากจะมาบอกต่อมากๆเลยนะคะ ซึ่งเซตที่พึ่งใช้ก็คือนี่เลยค่ะ นี่ เป็นเซตจาก Beauty White นะคะผิวใสดุจแวมไพร์นั่นเอง มีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวค่ะ ตัวแรกของเราก็คือนี่เลยนะคะนี่ สำหรับ Vampire Whitening Soap นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสบู่เข้มข้นสำหรับผิวหน้าและผิวกายนั่นเองค่ะ ตัวนี้มีส่วนผสมของกุหลาบแดงกันอีกด้วย จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานั้นขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นถึง 6 ระดับกันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ยังช่วยลดจุดด่างดำต่างๆ บนผิวหน้าแล้วก็ร่างกายของเรากันอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ จะเข้าไปช่วยเติมเต็มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวของเราทำให้มีผิวที่เนียนนุ่มแล้วก็น่าสัมผัสกันอีกด้วยนะคะ ตัวต่อไปของเราก็คือนี่เลยนะคะ นี่สำหรับ Vampire Body Whitening Serum V3 นั่นเอง ตัวนี้เป็นเซรั่มสูตรน้ำเข้มข้นสำหรับผิวกายนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่ามีส่วนผสมของวิตามิน B3 นะคะ อาบูติน Rose Water และที่สำคัญไม่มีสารพาราเบนกันอีกด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือนี่เลย สำหรับ Vampire Milky Drop Body Lotion นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นโลชั่นน้ำนมบำรุงผิวกายสูตรเข้มข้น ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเรานั้นขาวสว่างกระจ่างใส แล้วก็ช่วยเข้าไปเติมความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ให้มีผิวที่เนียนนุ่มน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการใช้นั้นง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะให้ใช้ตัวนี้ก่อนเลยค่ะสำหรับ Vampire Whitening Soap นะคะทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายนะคะ จากนั้นค่ะก็ให้ใช้นะคะสำหรับ Vampire Body Whitening Serum V3 นะคะ คู่กับนี่เลยสำหรับ Vampire Milky Drop Body Lotion นะคะ โดยผสมเซรั่ม 2-3 หยดนะคะ ต่อโลชั่น 5 กรัมนั่นเอง จากนั้นค่ะก็ทาบริเวณร่างกายได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยจะขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นถึง 6 ระดับกันเลยทีเดียว ยังไงก็ฝากกันด้วยละกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆเซตนี้ค่ะ จาก Beauty White ผิวใสดุจแวมไพร์นั่นเองจ้า